สวัสดีครับผมวีดีบูนนะครับวันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนและวิธีการทานดีบูนนะครับชนิดผงนะครับวันนี้นะครับจะขอแนะนำนิดนึงนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับมีข้อสังเกตอย่างไรนะครับว่าลูกค้านะครับที่รับไปแล้วนะครับที่สั่งซื้อไปแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของแท้นะครับ ทานแล้วจะมีประสิทธิภาพจริงๆนะครับวันนี้ผมจะมาขอแนะนำนะครับเบื้องต้นก่อนนะข้อสังเกตคร่าวๆนะครับด้านหน้าจะเขียนดีบูนดีบูนเน่นะครับข้างหน้านะครับด้านล่าง นะครับด้านล่างจะเป็นลายน้ำวงกลมสีเหลืองนะครับมั่นใจได้เลยว่า ไม่มีการลอกเลียนแบบได้นะครับ ส่วนด้านบนของหัวกล่องนะครับด้านบนของหัวกล่องจะมี QR code นะครับ สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าลูกค้านะครับซื้อจากตัวแทนท่านใดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับด้านล่าง จะบ่งบอกถึงวันเดือนปีที่ผลิตอันนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสินค้าเรานะครับผลิตแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลยนะครับมั่นใจได้เลยว่าถ้าซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ดีบูนกับผมนะครับมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอนแล้วก็ผลิตใหม่ๆนะครับผลิตภัณฑ์นะครับจะถูกซีลด้วยพลาสติกใสนะครับ จะไม่มีรอยแกะจนกว่าจะถึงมือลูกค้านะครับ วันนี้จะมาลองแกะนะครับ ให้ดูแล้วก็ชงทานกันเลยนะครับ แกะง่ายๆนะครับเนี่ยเป็นพลาสติกใสนะ เดี๋ยวทานให้ดูเลยนะครับ ข้างในกล่องนะครับมีทั้งหมด5ซองนะ เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด5ซอง นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับทานวันละซองนะครับ น้ำครึ่งแก้วนะครับหรือว่า2ข้อนิ้วมือนะครับ เป็นน้ำที่ นะเป็นน้ำอุณหภูมิที่อยู่ในห้องเราทั่วไปนะครับห้ามต้มนะ น้ำเย็นก็ได้ น้ำอุณหภูมิทั่วไปให้หมดเลยนะครับ น้ำจะออกสีเหลืองๆหน่อยนะ ทานง่ายๆไม่มีกลิ่นเฟื่อนฝาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นะ น้ำสีเหลืองนะครับน่าทานมาก นะประมาณนี้นะครับชงดื่มทุกวันตอนเช้านะครับหลังอาหารประมาณ20นาทีดื่มได้เลยนะครับ ขอให้ดีบูนนะครับเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง ส่วนท่านใดนะครับที่จะต้องการสั่งซื้อสินค้าให้โทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ นะครับผมตอบทุกแชท นะครับรับทุกสายติดต่อมาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ